สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องระพีของเก่าของสะสมนะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะมาใน อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะพี่ๆนะหนึ่งเจ็ดห้านะคะ วันนี้นะคะมีมาให้พี่ๆชมหลากหลายรายการเลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้ก็จะมีรายการพิเศษนะคะพี่ๆด้านบนเลยนะคะ เป็นเสือสามรายการเลยนะคะ รายการพิเศษนะ ส่วนรายการตั้งแต่ตะกรุดลงมาด้านล่างนะคะพี่ๆราคาวันนี้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะคะห้าร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องระพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง นะคะพี่ๆช่องน้องระพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะเผื่อน้องระพีนะคะมีพระเก่าๆพระบ้านๆพระสวยๆนะคะ หรือจะจัดโปรโมชั่นนะคะพี่ๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หากพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนนะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตานะ วันนี้เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆนะ นี่ด้านในก็จะมองเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขาอยากชมรูปภาพรายการไหนนะพี่ๆแอดไลน์มาหาน้องระพีนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะวัดท้ายน้ำนะคะอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้คมๆสวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขารายการที่สองนะ เป็นรายการที่สองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามเลยนะคะพี่ๆรายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สามนะคะ ของ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ราคาองค์ละห้าร้อยบาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่สี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พระบ้านๆเก่าๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะ อยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมองค์ไหนรายการไหนนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆขาสี่เอ่อขอไปค่ะห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ พระบ้านๆพระเก่าๆเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะพี่นะเป็นรายการที่หกนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเสือนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆบอกเลยว่าสวยๆเลยนะพี่นะ อยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะพี่ๆน้องได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่เจ็ดนะห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดเลยนะคะพี่ๆขารายการที่แปดนะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทิมเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นเหรียญรายการที่แปดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญรายการที่แปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆขานี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ รอบๆเหรียญก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าเอ่อจีวรหรือเขาเรียกว่าสบงนะคะพี่ๆนะ มีอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะพี่ๆด้านหลังเหรียญหลวงพ่อกวยนะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันกับน้องได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆคะห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ จะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส กันเลยนะพี่นะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อเก่านะคะพี่ๆนะ ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบสามนะ นี่นะคะ ด้านฐานจะมีโค้ดด้วยนะคะพี่ๆ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขแปดหรือเลขสามนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ มีโค้ดข้างล่างแบบนี้เลยนะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการที่สิบสามนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อผางนะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อผางนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้าเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะ รายการที่สิบห้านะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ รายการนี้ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเวลาน้องละพีมาจัดโปรโมชั่นใหม่ๆให้พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนกันนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เป็นพระปิดตาเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขา อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ของ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ พี่ๆนี่นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นเสือองค์นี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์หาน้องละพีนะคะ แอดไลน์หาน้องละพีนะคะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันได้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะของ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเข้ามานะคะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจะจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอีกเรื่อยๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่ติดตามน้องกันมาตลอดนะคะพี่ๆที่ติดตามกันมาเรื่อยๆจะรู้เลยนะคะว่าน้องระพีนะคะจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆบ่อยมากเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบแปดนะนี่นะคะรอบๆประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะน่าจะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆนะน้องได้มาแบบนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมน่าจะใช่นะคะพี่ๆน่าจะเป็นตะกรุดแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆขาได้มาแบบนี้เลยตามบ้าน <laughs> บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ถามนะคะว่ามันคืออะไรนะคะพี่ๆนะนี่นะคะบางอย่างน้องก็จะไม่ค่อยทราบนะคะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะราคาห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะแล้วก็รายการที่สามสิบอันนี้ก็น่าจะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะคะพี่ๆขาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่ออะไรนะหรือด้านในเป็นยังไงนะคะพี่ๆนี่นะคะรายละเอียดลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะคะหรือพี่ๆท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาหาน้องละพีนะแอดไลน์มาขอรูปภาพชมกันได้เลยนะเผื่ออ่าในคลิปวิดีโอมันจะไม่มองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆแอดไลน์มาชมรูปภาพความชัดกันอีกได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะแล้วก็รายการพิเศษนะคะพี่ๆขารายการพิเศษก็จะมีเสือสามตัวนะคะพี่ๆรายการพิเศษเลยนะคะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะราคาพิเศษเลยคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆเสือสามตัวนี้เลยนะคะตัวแรกนะคะพี่ๆเป็นตัวที่หนึ่งนะคะเป็นตัวที่หนึ่งนะคะพี่ๆขาหรือว่ารายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นเสือตัวนี้เลยเดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนะคะนี่นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆขาถ้าใครชื่นชอบนะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดเลยนะคะเสือตัวที่หนึ่งเลยนะพี่ๆนะประมาณนี้เลยนะคะแอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่สามสิบสองเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบสองหรือว่าตัวที่สามสิบสองนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเสือตัวที่สองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะจะมีสามตัวนะคะพี่ๆนะสามรายการนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆขา แอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะ นี่นะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สามสิบสองนะ แล้วก็รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆนะเสือตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ๆส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องละพีนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆทั้งหมดสามสิบ เอ่อ สามสิบสามรายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะหรือจะโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหกเก้าหนึ่งหกสองแปดสองก็ได้นะคะพี่ๆแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้พบเจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ